นี่เป็นข้าวรวม นี่เป็นข้าวปลาย นี่เป็นลำ ข้าวจะหมดแล้วนะ เป็นข้าวคัดนะครับรุ่นนี้มีตะแกรงคัดข้าวด้วยนะครับ นี่เป็นข้าวครึ่งท่อนข้าวรวมนะครับ อันนี้เป็นข้าวปลายครับแยกได้สามอย่างนะครับ มีข้าวคัดข้าวรวมข้าวปลาย นี่เป็นลำออกมาจากเครื่องนะครับไม่มีแกบหมดเป็นลำหมดนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้เลย ได้ทั้งหมดสี่อย่างนะครับรุ่นนี้
It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late. I need you.